มีข่าวดีมาบอกครับพี่น้อง อัปเดตล่าสุดจากกรมการขนส่ง ตอนนี้ถ้าแผ่นป้ายทะเบียนรถยนต์ของพี่น้องเราเกิดร่วงหาย จะไปขอใหม่นะครับ ตอนนี้ครับกรมการขนส่งครับ เราสามารถไปทำได้ที่ สาขาใกล้บ้านเราได้เลย จากอดีตที่ผ่านมาเราต้องกลับไปทำที่ขนส่ง จังหวัดนั้นๆ ที่รถคันนั้นจดทะเบียน แต่ปัจจุบันครับสามารถไปขอทำใหม่ได้ง่ายๆที่กรมการขนส่งสาขาใกล้บ้านเราได้เลย เอกสารที่ใช้มีอะไรบ้าง หนึ่ง สำเนารายการจดทะเบียนรถ ไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานยนต์ รถยนต์ รถอะไรก็ตาม ขอให้เป็นเล่มตัวจริง แล้วก็สำเนาบัตรประชาชนเจ้าของรถ แล้วก็บัตรประชาชนเจ้าของรถติดไปด้วยนะครับ ถ้าไม่สะดวกให้คนอื่นไปทำแทน ก็มีใบมอบอำนาจให้อีกหนึ่งใบ เซ็นรับรองสำเนาถูกต้องให้เรียบร้อยนะครับ สามารถไปทำที่กรมการขนส่งสาขาใกล้บ้านเราได้เลยครับผม